สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแกะพัสดุรอบสองนะคะ ก็มาจากร้านพี่คนนี้เลย นี่โอเค ก็มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปนะ คือแบบกล่องแม่ค้าน่ารักหวานแหววมาก ก็คือแพ็คมาอย่างดีเลยนะทุกคน คือแบบแพ็คมาดีมากโอเค เราก็จะมาแกะกันก่อนเนาะโดยการกรีดคัตเตอร์นะคะ นี่ใช้คัตเตอร์ในการกรีดนะคะ ใครที่ใช้คัตเตอร์ในการแกะพัสดุก็ระวังมือตัวเองด้วยนะ ของพี่ก็ระวังนะ แต่ก็โดนบ่อยมาก โดนจนอีนี่แบบไม่ค่อยจำแล้วนะจริง คือแบบแล้วแม่ค้าใช้กล่องมือหนึ่งในการส่งทุกครั้งเลยนะดูดิ คือแบบน่ารักมากเลยนะคะแม่ค้าร้านนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าพี่เขาขายอะไรก็
ทอมมี่
จะให้ดูนะ อันนี้คือเป็นอันที่เราไปสั่งมาเนาะก็คือ
ของขวัญแต่งงานให้กับเธอ มันเป็นแค่ของเล็กน้อยเทียบกับสิ่งที่เธอเตรียมไว้ให้ฉันไม่ได้แน่เลย
จะเป็นเม็ดโฟมนะคะนี่ให้ดู อ่ะเดี๋ยวเราเอาลงมาให้ดูข้างล่างเลยนะ อันนี้คือของข้างในนะที่เราสั่งไปนะคะ นี่ตามนี้เลยนะทุกคน
ทอมนี่วันแต่งงานของเราเธอมีของขวัญให้ฉันใช่ไหม
โอเคก็มาดูกันนะ ว่าพี่สั่งอะไรไปบ้าง นี่จ้ะเม็ดโฟมนะคะ จุกๆจ้ะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบถามพี่ว่าพี่แนนคะเม็ดโฟมจะมาอีกไหมมาแล้วนะคะ ใครที่เรียกร้องไว้เนาะ
ดูบ้านของเราเองเธอรอบคอบจังเลย
อันนี้จะเป็นสีแบบ ไอ้นี่เขาเรียกสีอะไรไม่รู้ว่าพี่จำเอ้ยอันนี้สีบาไอ้สียูนิคอร์นอันนี้สีบาร์บี้นะทุกคนที่แม่ค้าตั้งชื่อเอาไว้เนาะ
ดูบ้านเติมนม ไปได้แล้ว
แล้วก็จะมีเป็นทิชชู่เปียกมานะคะ นี่ทิชชู่เปียกแบบนี้ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะทิชชู่เปียกนะคะ
ดูบ้าน
นี่ทิชชู่เปียกนะทุกคน
โอ้หนูบ้านหาอะไรเย็นๆให้ทอมมี่ดื่มด้วยนะจ๊ะ
นี่ค่ะทิชชู่เปียกเนาะ นี่ คือแบบน่ารักมากเลยนะ ก็มาสั่งกันได้แล้วมีสองลายนะคะ นี่มีลายนี้กับมีลายบัวกับลายคิตตี้นะคะทุกคนโอเค
ดูบ้านอากาศร้อนจังเลย